คลิปนี้จะเป็นงานกางเกงยีนนะคะ จะเป็นสาวไซส์ S แล้วกันค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าไล่ให้ทีละตัว ตัวแรกค่ะ จะเป็นเอวสูงเลยด้านหน้ากับด้านหลังนะเอว26สะโพก34 ความยาว 13 ค่ะ ตัวนี้นะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เอวสูงเช่นกันค่ะ นะ เอว26สะโพก34 ความยาว 14 ที่ 3เอวสูงเช่นกันค่ะ เอว26สะโพก35 ความยาว 15 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ สีม่วงเข้ม กึ่งเอวสูงเนาะ เอว26สะโพก36 ความยาว 14 สวยสีม่วง ตัวนี้เอวสูงเช่นกัน เอว26ความไอสะโพก34 ความยาว 14 ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าชอบตัวไหนแคปรูปมาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาวไซส์ S ค่ะ งานกางเกงยีน